สวัสดีค่ะ มาดูพลังงานไพ่วันนี้กันค่ะ วันนี้นะคะ พลังงานจะมีอะไรบ้างนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เป็นพลังงาน random นะ อ่า มาดูกัน พลังงานไพ่วันนี้ มีคนคิดถึงคุณน่ะ มีคนที่เหมือนเฝ้าคิดถึง เฝ้าดู เฝ้ารอนะคะ อืม เหมือนเป็นพลังงานที่คนคนนี้อ่ะ เหมือนเขาแบบว่ามีอะไรอยู่ในใจ เหมือนเขามีคำพูดอะไรที่อยากจะบอกคุณนะ แต่ที่ผ่านมาเหมือนว่าบล็อกกันไปแล้วนะ ปิดกั้นกันไปแล้ว เลิกคบเลิกคุยกันไปแล้วอะนะคะ ก็เลยทำให้ตัวเขารู้สึกว่ามันค้างคาใจ มันรู้สึกอึดอัด มันมีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ในใจ ที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ แต่มันไม่มีโอกาสได้บอก ไม่มีโอกาสได้พูดแล้วอะ อืม นะ เหมือนว่าที่ผ่านมานะคะ บางท่านนะก็เคยมีความรู้สึกดีๆให้กัน บางท่านเคยเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะ บางท่านเคยอยู่ด้วยกัน มีความผูกพัน เป็นครอบครัวกัน แต่เหมือนว่ามีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นนะ เหมือนเป็นปัญหา ปัญหาที่แบบว่าเกี่ยวกับคนในครอบครัว อาจจะเหมือนกับว่าครอบครัวคุณไม่ปลื้มเขา หรือว่าครอบครัวเขาไม่ปลื้มคุณอะไรประมาณนั้นนะคะ เหมือนแบบครอบครัวเป็นอุปสรรคอะ กีดกัน ไม่ชอบไม่ปลื้มไม่อยากให้คบกัน อืม อะไรประมาณนั้นนะ หรือว่าอาจจะแบบ เอ่อ เข้ากับครอบครัวไม่ได้นะคะ ตัวเขาที่ผ่านมาอาจจะเข้ากับครอบครัวคุณไม่ได้ก็ได้นะ เออ ครอบครัวคุณไม่ชอบเขาอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ บางท่านก็คือครอบครัวผู้ใหญ่คนรอบข้างกีดกัน เพราะว่าคุณกับเขาอะเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ อาจจะแตกต่างกันด้วยเรื่องของฐานะการงานการเงินฐานะครอบครัวนะเนี่ย อืม นะคะ ก็เป็นอุปสรรคเนาะ ไปกันไม่ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ตัวคุณตัวเขาก็เหมือนว่าต่างคนต่างอยู่ แยกย้ายกันไปแล้ว เงียบหายกันไปแล้ว แต่ว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เหมือนเขาอยากจะ เหมือนแบบอยากติดต่อมาหาคุณ อยากจะกลับมาหาคุณ อยากมาปรับความเข้าใจกับคุณ แต่เขารู้สึกว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีอะ คือเขามีความคิดว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้อะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเขาเองอะนะคะ อาจจะแบบ อาจจะมีปัญหา มีภาระ นะ มากมายหลายสิ่งอย่าง ปัญหาส่วนตัว ปัญหาครอบครัวของเขา ปัญหาเรื่องของการงานการเงินน่ะนะคะ ที่ มันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะนะคะ ก็เลย ยังไม่สามารถที่จะกลับมาเจอหน้าคุณได้อะนะ แต่ว่าบางท่านเหมือนว่ามีปัญหาอะไรกันไป แล้วก็ เข้าหน้าคุณไม่ติด นะคะ เหมือนมีประเด็นปัญหาอะไรกัน แล้วก็เงียบไปเลย นะ เอ่อ ถ้าเขาอะนะคะ มี เหมือนแบบมีปัญหาอะไรของเขาอยู่อะ เหมือนตอนนี้ตัวเขาก็พยายามที่จะไปจัดการปัญหาของเขา นะคะ แล้วก็ถ้าเขาจัดการปัญหาของเขาได้เรียบร้อยดีแล้วอะ เขาถึงจะกลับมาหาคุณนะ เนี่ย ตอนนี้ดูแบบชีวิตลำบาก ดูกระท่อนกระแท่น มีแต่ปัญหา นะคะ อืม เหมือนว่าตัวเขาก็ ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครด้วยนะ ถ้าหากว่าเขามีปัญหาเรื่องของการงานการเงินอะไรแบบเนี้ย นะ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร นะคะ ก็ต้องพึ่งตัวเขาเองนั่นแหละเนาะ เขาอาจจะกำลังคิดอยู่นะว่าเออเนี่ยฉันจะทำยังไงดี จะแก้ไขปัญหายังไงดี หรือว่าถ้าการเงินไม่ค่อยดีอ่ะเขาจะหาอะไรทำเพิ่มดี หรือว่าจะไปปรับปรุงไปพัฒนาตัวเองอะไรดีอะนะ ที่จะทำให้ตัวเขา มีงานมีเงินมีรายได้มากขึ้นนะนะคะ อือฮึ เหมือนเขาหวังว่าวันหนึ่งอะนะ ถ้าหาก ถ้าหากว่าเขาอะนะ ประสบความสำเร็จนะคะ เนาะ ชีวิตดีขึ้นนะ มีงานมีเงินชีวิตดีขึ้น วันนั้นนะเขาจะกลับมาหาคุณ กลับมาแล้วก็จะมาทำให้ครอบครัวของคุณน่ะ ชอบเขา อืม บางท่านเหมือนมันเป็นปัญหาจริงๆนะ ปัญหาที่เหมือนกับว่าฐานะอะไรต่างกัน ครอบครัวคุณก็เลยไม่ชอบเขาอะ แต่เนี่ยเขามองว่า เนี่ยวันหนึ่งนะ เขาจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมานะ มีงานมีเงินนะ ดูแลคุณได้นะ สุขสบายนะ ครอบครัวคุณจะต้องชอบเขา ครอบครัวคุณจะต้องรักเขา เขาจะเอาความสำเร็จมาให้ดูประมาณนั้นนะนะคะ อืม นะ เรื่องราวก็ประมาณนี้ พลังงานวันนี้ นะคะ แต่บางท่านเหมือนเป็นรักทางไกลกัน อาจจะอยู่ห่างไกลกันคนละที่ คนละจังหวัด คนละประเทศ นะคะ เนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละวันนี้ พลังงานวันนี้ นะคะ อยากกลับมาแต่ยังกลับมาไม่ได้ ต้องไปจัดการปัญหาอะไรของเขาก่อนนะคะ ก็ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ